ปฏิบัติการที่ 4 นะคะ จะเป็นการศึกษาผลของการเบ่งอย่างแรงนะคะ ต่อความดันเลือดแดงแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ หลังจากที่เราให้ผู้เข้าร่วมทดลองนะคะ นั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ 5 นาทีเนาะเราก็จะวัดค่า base นะคะของ BP แล้วก็ HR นะคะ โดยเราจะวัด HR ก่อนเนาะ ค่ะ HR นะคะก็จะได้อยู่ประมาณ 80 beat per min นะคะ หลังจากนั้นเราก็วัดค่าความดันนะคะ เป็นค่าฐานเนาะ ความดันอยู่ที่ 110 70 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าพื้นฐานที่เราจะมาเทียบนะคะ คราวนี้นะคะ เราจะ ให้ผู้เข้าร่วมทดลองนะคะ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกอย่างแรงนะคะ แล้วก็กั้นไว้ 20 วินะคะ เดี๋ยวหายใจเข้านะคะ หายใจออกแรงๆค่ะ กั้นไว้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แล้วเราก็วัด BP ทันทีนะคะ ค่ะ BP นะคะขึ้นไปที่ 130 80 นะคะ คราวนี้เราก็มาวัด heart rate นะคะ Heart rate นะคะอยู่ที่ประมาณ 88 นะคะ ก็จะมีการขึ้นไปนะคะ น้องก็ลองดูว่าของน้องนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะทำทั้งหมดนะคะ ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ แล้วก็ลองดูว่า ค่า มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ